ไปครับ
นี่ อย่าบอกนะว่าแก แกขับมอไซค์นี่มา
ใช่ครับ ผมขับคันนี้มา ไปกันเถอะครับ พอดีผมให้พนักงานของผมจองที่สำหรับเราสองคนเรียบร้อยแล้วครับเชิญครับ
ฉันไม่ไปกับแกหรอกนะ ที่ฉันยอมกินข้าวกับแก ก็เพราะว่าพี่สุชาติเขาแนะนำแกมา บอกว่าแกรวย สุดท้าย แกก็เป็นแค่คนขับมอเตอร์ไซค์กระจอกกระจอก โอ๊ย กากว่ะ นี่ แกคิดว่า มันเหมาะสมกับคนอย่างฉันหรือไง
แล้วต้องรถแบบไหนล่ะครับถึงจะเหมาะสมกับคนอย่างคุณ
คนอย่างฉันเนี่ย มันจะต้องเหมาะสมกับพวก รถเบนซ์ บี เอ็ม Porsche หรือไม่ก็ Mustang อะไรอย่างเงี้ย แกนี่ไม่มีรสนิยมจริงๆเลยนะ นี่ ผู้หญิงสมัยเนี้ยเขาชอบผู้ชายที่ขับรถหรูๆทั้งนั้นแหละ
แต่เมื่อกี้ ผมเพิ่งเห็นคุณ นั่งวินมอเตอร์ไซค์มาอยู่เลย ผมว่าเงินเดือนคุณคงไม่เกินสองหมื่นใช่ไหม คุณเพิ่งนั่งวินมาแต่กลับมาดูถูกผมเนี่ยนะ ที่ผมขับมอเตอร์ไซค์ ผมก็แค่จะพาคุณไปทานข้าว และผมก็ไม่เห็นว่ามันจะเก่าหรือแย่ตรงไหนเลย จุดประสงค์ที่ผมใช้มอเตอร์ไซค์ มันก็แค่สะดวกเร็วแล้วก็หาที่จอดง่ายแค่นั้นเอง นี่คุณ ถ้าผมมีรถยนต์ ผมก็คงไม่เอามาอวดให้คนอื่นเขาอิจฉาหรอก
ถ้าแกไม่มีปัญญา แล้ววันเนี้ยแกจะมาเดทกับฉันทำไม ในเมื่อแกเองก็ต้องการผู้หญิงที่สวยแล้วก็เพียบพร้อมไม่ใช่หรอ ฉันเองก็ต้องการผู้ชายที่รวยแล้วก็ดูดี ให้ชีวิตที่ดีกับฉันได้ แล้วฉันผิดตรงไหน ที่ต้องการเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวเองอะ ผู้ชายนี่ก็แปลกเนาะ ไร้ความสามารถเอง แต่ผู้ชายกลับมาว่าผู้หญิงเห็นแก่ตัว เห็นแก่เงิน นี่ ฉันถามแกหน่อย ถ้าวันเนี้ย แกไปเดทกับผู้หญิงที่หน้าตาขี้เหร่หุ่นก็อ้วนๆเหมือนอึ่งอ่างเนี่ย แกจะไปไหม ก็ไม่ สุดท้าย แกก็คิดแบบนั้นเหมือนกันแล้วฉันผิดตรงไหนที่ฉันก็คิดแบบนั้นเหมือนกัน
คุณคิดว่า คุณจะเอาความสวยของคุณ ไปแลกกับทุกอย่างที่คุณอยากได้งั้นเหรอ ผมจะบอกให้นะ คนที่เขารวยและมีทางเลือก เขาเห็นผู้หญิงอย่างคุณ เป็นแค่ของเล่นเท่านั้นแหละ ถ้าวันใดวันหนึ่ง เขาเจอคนที่สวยกว่า ดีกว่าคุณ คุณก็ไม่ต่าง กับมอเตอร์ไซค์คันนี้หรอก คุณรู้ได้ยังไง ว่าอีกสิบปีข้างหน้า คุณยังจะสวยแบบนี้อยู่ คนที่เขารักและจริงใจกับคุณ เขาไม่มองคนที่ภายนอกหรอก เขามองลึกลงไปในจิตใจของคุณมากกว่า และอีกอย่างหนึ่ง ดอกไม้อย่างคุณ คนรวยเขามักจะเด็ดทิ้งเสมอ นี่ วันนี้คุณไปดูถูกคนที่ไม่มีอะไร วันข้างหน้าเขามีขึ้นมา คุณคิดว่า เขาจะเลือกคุณเหรอ
นี่ แกว่าฉันเหรอฮะ
พอเถอะครับ ในเมื่อวันนี้คุณไม่โอเคกับผม ผมก็ขอให้คุณ เจอคนที่โอเคกับคุณแล้วกัน
ท่านประธานคะ ธุระที่ท่านประธานให้ดิฉันไปทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ค่ะ ท่านประธานจะไปไหนต่อไหมคะ เดี๋ยวดิฉันจะได้ไปส่งค่ะ
อ๋อ ไม่ต้องแล้วล่ะ ที่แรกผมจะพาสาวสวยไปทานข้าว แต่ตอนนี้ไม่จำเป็นแล้วครับ ส่วนโต๊ะที่ผมจองไว้ คุณก็ พาแฟนของคุณไปกินแล้วกัน
จริงเหรอคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะท่านประธาน
อ๋อ อันนี้ ขอบใจนะที่ให้ยืมมอเตอร์ไซค์ ไปได้ละ
ค่ะ
เดี๋ยวกันค่ะ นี่ คุณเป็นประธานบริษัทเหรอคะ แหม เรื่องเมื่อกี้ฉันก็แค่ล้อเล่นนะคะ คุณไม่โกรธฉันใช่ไหม <laughs> คิดไม่ถึงเลยนะคะว่าสามีในอนาคตของฉันเป็นถึงประธานบริษัทเลยอะ แล้ว ทำไม คุณไม่บอกฉันตั้งแต่แรกล่ะคะปล่อยให้ฉันเข้าใจผิดตั้งนานน่ะ อะ ถ้างั้นเราไปทานข้าวกันดีกว่าค่ะ วันนี้คุณอยากทานอะไรฉันตามใจคุณทุกอย่างเลยค่ะไปค่ะไปกันเถอะ
เลิกทำหน้าตอแหลได้ละ ผมเห็นแล้วจะอ้วก ถ้าคุณไม่คิดจะลำบากไปกับผม คุณก็ไม่มีสิทธิ์ในตัวผม และคุณก็อย่าหวัง ว่าจะได้ทรัพย์สินจากผม คนอย่างคุณ ไม่เหมาะที่จะเป็นคุณหญิงคุณนายกับเขาหรอก
เออ ฉันก็แค่
พอ ถ้าคนมันศีลไม่เสมอกัน โลกมันคงไม่ใจร้าย ให้เราคบกันหรอกเนาะ ยังไงก็ขอบคุณนะครับ ที่คุณแสดงตัวตน และสันดานที่แท้จริง ให้ผมเห็น ผมจะได้ไม่เสียเวลากับคนแบบคุณ และผมก็ขอให้คุณโชคดีนะครับ ขอให้เจอคนที่คุณชอบด้วย
คุณตาลคะ คุณตาลคุณตาลคะคุณตาล
คนอย่างคุณ ไม่เหมาะที่จะเป็นคุณหญิงคุณนายกับเขาหรอกโลกมันคงไม่ใจร้ายให้เราคบกันหรอก